หวานบ่
หวานหวานแล้ว
โอ้หวานแล้วเนาะครับเนาะครับเอากว่า
เพิ่นว่าให้เบิ่งขวดตรงขวดมันสิออกเป็นสีน้ำตาล
อืม อ๋อขวดมันออกสีน้ำตาล
ค่ะแม่น
นี่เป็นบ่
แม่น
นี่นี่น้ำตาลเนี่ยนี่เนาะมันจะหวานเนาะครับ
แม่นค่ะ อืม
โอเค
ชิมอีกก่อน
<laughs> หวานอยู่
อ่านี่นะครับเนาะ
หวานแล้วเนาะ
อืมโอเคอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าน้ำตาลนี่กับไม้กับเบืองเหมือนกับว่าปลูกอ่าบักโม่นี่แล้วเนาะแม่เนาะ
มันอยากมันอยาก แม่นค่ะมันอยากตกน้ำโบกสูงแน่แต่มันบ่หอมค่ะ
นี่นี่เนาะ อ่า ตัวนี้ไม่ต้องทำแม่
แม่นค่ะ
ตาลนะครับอืมอ่าถ้าเกิดว่าอันเป็นแฟนแล้วเนาะ
ตัวนี้สิ
เทคนิคอ่าเทคนิคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิควิธีการตัดนะครับ ตัดอ่าองุ่นที่มันสุกแล้วแล้วก็อ่าเอื่นได้ว่าพ่อเก็บนะครับ ถึงจะเบิ่งอายุแล้วเฮากับเบิ่งคือจะหมักแตงโมเลยนะครับ นี่นะครับเฮาเฮาสังเกตเบิ่งตรงนี้นะครับพี่น้องครับ นี่นี่นี่ครับอ่ามาเบิ่งสิครับอ่ามาซูมมาไกลๆครับตัวนี้มันจะออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับแสดงว่ามันเริ่มสุกหวานแล้วนะครับเฮาก็ตัดเลยนะครับอ่านี่ครับ
นี่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ถ้วนหนึ่ง
โอเค อ่าตัวนี้ถ้วนหนึ่ง
หวานอยู่
อ่าหวานหวานนะครับ
ตัวนี้หวาน
ตัวนี้ถ้วนหนึ่งนะไหมเนาะ
ตัวนี้มันอันนี้มัน
อ่าตัวนี้มันออกสีน้ำตาลนะครับนี่ครับ
อ่ะ
<laughs> ตาอย่างดีตอนนี้
<laughs> พอแล้วมั้งลง
ครับผม อ่ะนี่ครับ
โอเคค่ะ
มาต่อท่านไหนแม่ทั้งนี้ทั้งทั้งไหนทั้งนี้เนาะ
ทางไหนก็ได้ค่ะทางไหนก็ได้